รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมาย ที่เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันในทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ ในช่วงนี้เรามีไฮไลท์บรรยากาศการแข่งขันศึก2ล้อเบอร์หนึ่งของไทยมาฝากกันค่ะ กับรายการ Nexzter BRIC Superbike Championship 2025 ในรุ่นใหญ่ที่สุดอย่างรุ่น Superbike 1000 cc ค่ะ ซึ่งนักบิดทุกคนเนี่ยก็ต้องเจอกับบททดสอบสุดพลิกผันค่ะนั่นก็คือฝนที่ตกเทลงมาอย่างหนักเลยนะคะ และผลในรุ่นใหญ่ปรากฏว่าซุปอนุชานาคเจริญศรีนักบิดจอมเก่าค่ะ อาศัยประสบการณ์ในการพลิกคว้าแชมป์ในรุ่นใหญ่ที่สุดรุ่นนี้มาได้สำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศทั้งหมดพร้อมกันเลยค่ะ ตั้งแต่วันฝึกซ้อมแล้วก็วันแข่งขันจริง ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Motor Stand สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ Everyday Precious ความสุขมีได้ทุกวัน การท่าเรือแห่งประเทศไทย สุดยอดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ Nexzter BRIC Superbike Championship 2025 ดวลความเร็ว race แรกของฤดูกาลด้วยนักบิดแถวหน้าและนักบิดเลือดใหม่ ลงไล่ล่าตำแหน่งแชมป์ในแต่ละรุ่นมากมาย ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ อาทิ อังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย อิตาลี รัสเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น เป็นต้น ซึ่งผลของการซ้อมในวันแรกในรุ่นใหญ่ Superbike 1000 cc SB1 Pro ที่มีนักบิดระดับแชมป์อย่างสแตมอภิวัตวงธนานนท์สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการร่วมงานกับ East NJT Racing Team รั้งจ่าฝูงด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 37.235 วินาที เฉือนนักบิดดาวรุ่งอย่างมิกซ์ธนัทละอองปลิว จากอิเดมิสึ Honda ทีมคริสต์มาสอันดับ 2 เพียง 0.050 วินาทีเท่านั้น ส่วนอันดับ 3 เป็นของจักริดแสวงสวัสดิ์จาก Bike Story PTT Lubricants Yamaha Racing Team ตามหลัง 0.960 วินาที ด้านอนุชานาเจริญศรีจาก Pro Honda Bridgestone Andreni Bendix AN Racing Team รั้งอันดับ 4 ตามหลัง 2.259 วินาที ถัดมาอีกวันเป็นการลงวิ่งจับเวลาในรอบ qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทซึ่งเป็นหนึ่งในรอบที่น่าสนใจไม่แพ้รอบแข่งขันจริง ซึ่งผล qualify ในรุ่นใหญ่ที่สุดของไทยรุ่น Superbike 1000cc SB1 Pro ปรากฏว่ายอดนักบิดดาวรุ่งจาก Honda อย่างมิกซ์ธนัทละอองปลิวจากอิเดมิสึ Honda ทีมคริสต์มาสสร้างเซอร์ไพรส์พังงาดคว้า pole ไปครองด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 36.843 วินาทีเฉือนนักบิดจอมเก๋าอย่างสแตมอภิวัตวงธนานนท์จาก East NJT Racing Team เพียง 0.356 วินาที ส่วน grid ที่ 3 เป็นของอนุชานาเจริญศรีจาก Pro Honda Bridgestone Andreni Bendix AN Racing Team ที่ปรับความเร็วได้ดีตามหลัง 0.603 วินาที ด้านบอลจากกริดแสวงสวัสดิ์จาก Bike Story PTT Lubricants Yamaha Racing Team ได้เริ่มเกมจาก grid ที่ 4 ตามหลัง 1.426 วินาที มาถึงวันแข่งขันจริง เกมตัดสินแชมป์สนามเปิดฤดูกาลซึ่งสนามนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศการแข่งขันที่ดูเดือดกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะรุ่นใหญ่อย่าง Superbike 1000cc SB1 Pro ถือเป็นอีกหนึ่ง race ที่ต้องดวลใน track เปียก หลังจากมีฝนตกมาท้าทายนักบิดแต่ละคน ว่าจะต้องงัดทักษะเทคนิคในการขับขี่เพื่อประคองรถยังไงไม่ให้ล้ม และยังต้องเค้นความเร็วเพื่อทำเวลากับสภาพพื้น track แบบนี้ แน่นอนว่าประสบการณ์ของนักบิดนั้นมีส่วนสำคัญ และมีผลเป็นอย่างมากกับการรับมือในสถานการณ์แบบนี้ และผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของสนาม เป็นนักบิดจอมเก๋าอย่างซุปอนุชานาเจริญศรีจาก Pro Honda Bridgestone Andreni Bendix AN Racing Team บิดคว้าชัยชนะไปครองด้วยเวลา 20 นาที 59.156 วินาที ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างสแตมอภิวัตวงธนานนท์ถึง 26.701 วินาที ส่วนอันดับ 3 ได้แก่ บอลจักริดแสวงสวัสดิ์จาก Bike Story PTT Lubricants Yamaha Racing Team ตามหลัง 32.346 วินาที และอันดับ 4 เป็นของมิกซ์ธนัทละอองปลิว ตามหลัง 50.062 วินาที
สำหรับศึก Nexzter BRIC Superbike Championship 2025 ในสนามถัดไป จะแข่งขันในระหว่างวันที่ 8-10 สิงหาคมนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไปชมไปเชียร์ติดขอบสนามกันได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ และช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ
การท่าเรือแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นพัฒนาท่าเรือที่ได้มาตรฐานชั้นนำระดับโลก ให้บริการโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สนับสนุนเศรษฐกิจไทย เชื่อมโยงการค้าโลก มุ่งสู่การเป็น Green Port ลดคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อโลกที่ดีกว่า พัฒนาชุมชนโดยรอบอย่างยั่งยืน ท่าเรือกรุงเทพโอกาสประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ช่วง News Variety สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย
วันนี้ทางรายการมาเก็บตกภาพบรรยากาศในงาน Fast Auto Show Thailand ประจำปี 2025 ค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ isuzu แล้วด้วยค่ะ ในบูธ isuzu มีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามกล้วยไปเลยค่ะ และตอนนี้กล้วยก็อยู่กับคุณพลังกูลจุนทพล ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชร isuzu เซลจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกล้วยครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ออยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ ได้ครับ
ที่บูธ isuzu เนี่ยมีแคมเปญอะไรพิเศษอยู่บ้างคะตอนนี้
ครับ ก็ช่วงนี้นะครับเรามีแคมเปญนะครับD-Max ดีจริงลุ้นทองทุกสัปดาห์นะครับสำหรับลูกค้าที่ ซื้อรถนะครับแล้วก็รับรถตั้งแต่1กรกฎาคมจนถึง31สิงหาคมนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะลุ้นทองคำนะครับจี้ทองคำนะครับ
ค่ะ
น้ำหนัก2สลึงนะครับซึ่งเราจับรางวัลทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ22รางวัลนะครับรวม9 สัปดาห์นะครับ
โอ้เยอะมาก อืม
มูลค่ารวมมากกว่า5ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับลองเข้ามารับชมนะครับรถ isuzu ของเราไม่ว่าจะเป็นที่บูธที่งานก็ได้นะครับหรือว่าที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าท่าน จองช่วงนี้ก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับรางวัลพิเศษ
ช่วงนี้เป็นช่วงแบบหน้าฝนเนาะก็อยากจะดูรถอะไรที่มันลุยๆหน่อย
ครับ
ก็เลยมายืนที่ด้านหน้ารถของ
ครับ
Mu X ตัวนี้
ครับ
ให้พี่ออยพูดถึงรถตัวนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับก็คันด้านหลังผมนี่ก็จะช่วงนี้หน้าฝนเนอะเดี๋ยวปลายฝนต้นหนาวก็ต้องเตรียมรถไปเที่ยวนะครับคันนี้ก็เป็น
ใช่ ถูกต้อง
ตกแต่งสไตล์แคมปิ้งนะครับสายที่เน้นการท่องเที่ยวนะครับก็นี้เป็นMU-X
ค่ะ
The Next Peak นะครับรุ่นนี้ก็มี part รอบคันนะครับของ GJM นะครับรวมถึงเต็นท์หลังคาด้านบนนะครับก็ลูกค้าซื้อไปเนี่ยครบจบในคันเดียวและสามารถนำไปท่องเที่ยวได้เลยนะ
อืม แล้วเจ้าตัวนี้อะค่ะมีอะไรที่พิเศษโดดเด่นมากกว่านี้อีกไหมคะ
โอเคนอกจาก part รอบคันของ GJM นะครับก็จะมีตัวสปอตไลท์นะครับอันนี้ก็เป็น part ของ GJM เหมือนกันรอบคันเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็ใช้เป็นยาง all terrain นะครับนี้สามารถที่จะไปได้ทุกที่
อืม ค่ะ
เรียกว่าพร้อมลุยดีกว่าคันนี้เรียกว่าพร้อมลุยได้เลยนะครับก็สำหรับสายที่แคมปิ้งท่องเที่ยวก็แนะนำคันนี้เลยน่าจะตอบโจทย์
อย่างนี้เรื่องสีรถเนี่ยก็คือมีหลากหลายสีให้เราได้เลือกด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ สีลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ชอบ
ค่ะมีสีอะไรบ้างคะ
ครับก็อย่างคันนี้ที่มาโชว์เนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ยังมีสีเทาด้านข้างนะครับก็เป็นสีใหม่นะครับก็ยังไงเรียนเชิญจริงๆหลากหลายนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งสีนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับทั้งหมดสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านได้นะครับก็เรียนเชิญเข้ามาพูดคุยกับทางเรานะครับเราก็ยินดีที่ให้คำแนะนำนะครับ
นี้พี่ออยมีอะไรแบบอยากเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
โอเคครับนอกเหนือจากรถอเนกประสงค์ MU-X The Next Peak แล้วนะครับจริงๆแล้วเราก็มีรถปิกอัพนะครับ
ค่ะ
D-Max จริงๆนะครับรถที่เรียกว่ารองรับนะครับทุกความต้องการของลูกค้าได้นะครับทั้งแรงจัดนะครับ
อืม
ทั้งประหยัดจัดนะครับทนทานจัดนะครับช่วงล่างดีจัดแล้วก็คุ้มค่าจัดนะครับยังไงอยากให้ทุกท่านเข้ามาสัมผัสรถ
ค่ะ
isuzu ของเราที่บูธนะครับในงานถ้าว่างๆก็แวะเวียนเข้ามาชมนะครับหรือถ้าสะดวกที่โชว์รูมใกล้บ้านลูกค้าก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ
ได้เลยค่ะ เรียกว่ามีรถทุกสไตล์นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ออนมากๆที่มาให้ข้อมูลกับกล้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณคะ
ยินดีครับสวัสดีค่รับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นพัฒนาท่าเรือที่ได้มาตรฐานชั้นนำระดับโลก ให้บริการโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สนับสนุนเศรษฐกิจไทย เชื่อมโยงการค้าโลก มุ่งสู่การเป็น Green Port ลดคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อโลกที่ดีกว่า พัฒนาชุมชนโดยรอบอย่างยั่งยืน ท่าเรือกรุงเทพโอกาสประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ช่วง News Update สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda FBT การท่าเรือแห่งประเทศไทย
ในสัปดาห์นี้เรายังคงพูดคุยอยู่กับเจ้าเหลิมธิติสรรค์ปั้นโหมด นักกีฬามวยสากลทีมชาติไทย จากวัยเด็กสู่การเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกเยาวชน แล้วก็ได้ตั๋วไปโอลิมปิกเกม 2020 ด้วยค่ะ แต่ความฝันของเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องหยุดลงนะคะ เพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดค่ะ ก็เลยต้องถอนตัวจากการแข่งขันมาทำให้เจ้าเหลิมเนี่ยเสียใจอย่างมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาคว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพาทุกคนไปฟังเรื่องราวของน้องเหลิมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากที่เจ้าเหลิมก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี 2020 เจ้าตัวสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกเกมที่โตเกียวได้สำเร็จด้วยวัยเพียง 19 ปี โดยเอาชนะคู่แข่งที่มีดีกรีแชมป์โลกและเหรียญทองโอลิมปิก 2016 จากอุซเบกิสถาน ในรอบคัดเลือกโอลิมปิกโซนเอเชียโอเชียเนียที่ประเทศจอร์แดน อย่างไรก็ตามความฝันของเขาก็ต้องสะดุดลง เมื่อได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดระหว่างการฝึกซ้อมทำให้ต้องถอนตัวจากการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียวในปี 2021 ไปแบบน่าเสียดาย
ผมเป็นคนที่ชอบจริงจังกับทุกอย่างอยู่แล้ว เคร่งเครียดกับทุกอย่างแล้ว พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนาะตอนนั้นผมผ่าตัดหัวเข่าเอ็นไขว้หน้าขาด ก็เลยทำให้ผมไม่ได้ไปเนาะ มันก็คิดมาคิดโทษตัวเองก่อน คนแรกโทษตัวเองก่อนว่าเฮ้ยทำไมเอ็นถึงขาดทำไมร่างกายเราถึงอ่อนแออะไรเงี้ย แล้วก็ไปโทษมั่วเลยโทษคนรอบข้างอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วพอเราได้มานั่งคิดไตร่ตรองตอนที่โอลิมปิกจบแล้วเนาะ คิดว่ามันก็คงจะเป็นดวงเป็นคาดอะไรของมันแหละเนาะตามช่วงอายุของมันน่ะ ทำไงได้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจอันใหม่ขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าครั้งหน้าทำไงถึงจะได้ไปอีก
หลังจากการพักฟื้นและรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บจนร่างกายกลับมาเต็มร้อย เจ้าเหลิมกลับมาฝึกซ้อมอย่างหนัก และสามารถกลับมาคว้าตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสได้สำเร็จ จากการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน โดยเจ้าตัวสามารถคว้าเหรียญเงินในรุ่น 51 กิโลกรัม ซึ่งรายการนี้มีโควต้า 2 อันดับเท่านั้นที่จะได้ตั๋วไปโอลิมปิกเกม
ตอนเอเชียนเกมนี่51กิโลแล้วก็มีตั๋วคัดโอลิมปิกด้วย ใช่คือเขาจะเอาแค่2คนในทวีปพร้อมตั๋วโอลิมปิกไปแข่งโอลิมปิกที่ปารีส ผมได้เหรียญเงินผมก็ได้ตั๋วโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งแรกกับการมาเยือนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าตัวนั่นก็คือ มหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าเหลิมต้องขึ้นไปชกในรุ่น 51 กิโลกรัม ถือเป็นความท้าทายและความกดดันอย่างหนัก เนื่องจากเจ้าตัวต้องเจอปัญหานอกสังเวียนที่คอยรบกวนจิตใจอยู่ แม้จะผ่านรอบแรกในรอบ 32 คนไปได้ แต่ในรอบ 16 คนสุดท้ายต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อต้องเจอกับเดวิดเดอปินาจากเคปเวิร์ด แม้จะพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปด้วยคะแนน 1-4 เสียง ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย นับเป็นความเสียใจอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สุดในชีวิตของเจ้าตัว
พอไปเจอกับตัวเองมีนักข่าวมีคนมาอยากคุยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือแบบมันก็คิดแบบทะนงตัวอะไรไปทั่วแบบซ้อม เต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้าง แล้วก็พยายามแบบ active ตัวเองตลอดพยายามแบบอยู่ในโฟกัสตลอดเพื่อ คาดหวังคือคาดพูดเอาง่ายๆคือคาดหวังกับตัวเองมาก แล้วผิดหวังก็ดิ่งเหมือนเดิม เพราะว่าไม่ได้เหรียญคืออยากจะทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไง แต่ว่าเราก็ยังทำไม่ได้อาจจะเป็นด้วยประสบการณ์เวทีใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆแบบโอลิมปิก แล้วก็ถ้าเรื่องซ้อมไม่แต่เรื่องเครียดเครียด เพราะว่าตอนนั้นนะแม่ผมจะผ่าตัดสมองเนาะ แต่ส่วนเรื่องร่างกายมันก็ตามความเครียดมันก็ส่งผลต่อร่างกายเนาะผมก็เจ็บบ้างป่วยบ้างอะไรเงี้ย ก็ซ้อมตามที่เจ็บที่ป่วยก็พยายามฝืนสังขารตัวเองให้มันไปถึงโอลิมปิกให้ได้
แม้จะผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่เจ้าเหลิมยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม และสานต่อความฝันในการคว้าเหรียญโอลิมปิกให้กับประเทศไทยในอนาคต
ปักธงเหมือนเดิมพี่แต่ตอนนี้คือมันก็ยังมีปัญหาไง คือเหมือนว่า IOC กับ IBA มัน แยกกันแล้วมันก็แบ่งรุ่นน้ำหนักกันซึ่ง50ผมก็ลำบากแล้ว55ก็ใหญ่กว่าผมจัดเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่า เอาไงกับหนทางดีแต่ว่ามันก็ยังมีแบบ พวกทัวร์นาเมนต์แบบ51 52อะไรอย่างนี้แต่ก็คงจะไม่ได้ใช่มหกรรมกลับมาโอลิมปิกมีรุ่น54กิโลมีรุ่น52กิโลอย่างนี้ก็ยังลุ้นให้มีแบบนั้นอยู่มันก็คือสุดของสุดเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแล้วอ่ะผมเด็กเลี้ยงควายพี่อยู่บ้านผมมีควายเป็น100ตัวเลยมีเป็นฟาร์ม ก็เลี้ยงควายอยู่บ้านก็ไม่คิดว่าจะได้มาต่อยมวยเป็นทีมชาติได้ไปโอลิมปิกมีชื่อเสียงคนรู้จักอะไรไม่มีทางเป็นไปได้อะพี่ถ้าแบบ โชคชะตามันไม่พาเรามา ใช่ก็ฝากติดตามผมด้วยครับเฟซบุ๊กชื่อนายทิติครับ IG ชื่อนายทิติเหมือนกันครับ ครับฝากติดตามด้วยครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเหลิมเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของนักกีฬาที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะ แม้จะต้องเจอกับความล้มเหลวบ้างนะคะ แต่ด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่ค่ะ น้องเหลิมเนี่ยก็ยังคงยึดมั่นในความฝัน แล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไป เรียกว่ายังคงเป็นความหวังของวงการมวยสากลไทยให้กับระดับนานาชาติจริง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องเหลิมแล้วก็ติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะคะ และในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ การท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้จัดการแข่งขันกีฬาเปตองการกุศลท่าเรือโอเพ่นประจำปี 2568 ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งถือเป็นรายการเดียวในประเทศไทยค่ะที่ได้รับถ้วยพระราชทานจากทั้ง3พระองค์
สำหรับการแข่งขันกีฬาเปตองการกุศลท่าเรือโอเพ่นถือเป็นการแข่งขันประจำปีที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 3 ทศวรรษ เพื่อส่งเสริมกีฬาเปตองจากระดับชุมชนสู่เวทีนานาชาติ โดยในปีนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการพระราชทานถ้วยรางวัลต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย และนักกีฬาทุกคนสำหรับการแข่งขันมีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่สนามกีฬาเปตองสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย โดยมีนักกีฬาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศสมัครเข้าร่วมกว่า 334 ทีมจากทั่วประเทศ รวมถึงนักกีฬาระดับแชมป์ประเทศไทยและแชมป์โลก ร่วมแข่งขันใน 5 ประเภท ได้แก่ ทีมชาย 3 คน ทีมหญิง 3 คน ทีมเยาวชน 3 คน ทีมคู่ผสมอาวุโส 2 คน ทีมคู่ยุวชน 2 คน รวมเงินรางวัลทั้งสิ้นกว่า 170,000 บาท ทั้งนี้รายได้ทั้งหมดจากการแข่งขันจะมอบให้แก่มูลนิธิพระดาบส โดยไม่หักค่าใช้จ่าย เพื่อสนับสนุนการศึกษาและสร้างโอกาสทางอาชีพให้แก่เยาวชนไทย
สัปดาห์หน้าไปติดตามบรรยากาศและการแข่งขันกีฬาเปตองการกุศลท่าเรือโอเพ่นประจำปี 2568 กันค่ะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ